สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินโจ๊กนะคะ เราใส่ขิงเยอะๆนะคะ นี่น้ำขิงเต้าฮวยนะคะ แต่เรายังไม่ได้ใส่นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยกินแล้วค่อยใส่ ค่ะ เดี๋ยวมันจะนิ่มเร็วค่ะ อันนี้นะคะ เรามากินกันได้เลยนะคะ อันนี้เป็นโจ๊กหมูนะคะ ค่ะ หมูสับค่ะ มีเครื่องในทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็ ทุกอย่างเลยจ้า นี่นะคะ มากินกันได้เลยนะคะ ก็มีน้ำเต้าฮวยนะคะ น้ำขิงเต้าฮวยนะคะ ใส่รวมกันค่ะ นี่นะคะ มันข้นเลยจ้ะ นี่ข้นเลยนะคะ ใส่ไปนะคะ น้ำปลายังไม่ได้ใส่น้ำปลา หยอดน้ำปลาไปนิดนึง ค่ะไปกินกันได้เลยนะจ๊ะ พูดคุยกันแล้วก็กินกันไปดู ค่ะ ให้อร่อยนะคะ มันจะมีหลายๆอย่าง อุ้ยแต่เส้นผมเราเองเนาะ ไม่เป็นไร ค่ะ เดี๋ยวขอเอาเอาเส้นผมตัวเองออก ของตัวเองมันไม่ออก อืม ของเราเองนะคะ ไม่ใช่ของใครหรอก ของเราเองผมยาว ใช้น้ำยาอะไรสระผมอะ รุ่นนี้นะคะ ใช้แล้วทำให้ผมร่วงได้ ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ เดี๋ยวหมาเห่านะคะ นี่นะคะ อร่อยค่ะ มากินกันได้เลยจ้า นี่ค่ะ อร่อยนะในเจ้าเนี้ย เจ้าใหม่ คนที่บ้านเขาไปซื้อมาให้ ทำแบบว่าเข้มข้นและก็อร่อย เห็นไหมคะ โจ๊ก ถ้าข้าวต้มก็จะเป็นเม็ด ไม่ใส่เผ็ดนะ กินง่ายค่ะ ชอบใส่ขิงเยอะๆ ใส่ขิงเยอะๆเนี่ยมันมันทำช่วยบำรุงใน ตัวเราด้วยนะคะในร่างกาย กินโจ๊กเนี่ยนะคะ ไม่ชอบใส่ไข่ค่ะ พอใส่ไข่แล้วมันกินรู้สึกยังไงก็ไม่รู้เนาะ ถ้าจะเป็นไข่ก็ต้มกินค่ะ ต้มกินเลยจ้ะ นี่แหละค่ะ อร่อยป่ะ นี่จะเป็นน้ำขิงนะคะ น้ำขิงแต่มี นี่นะคะปลาโกเล็กนะคะเราเรียกปลาโกปลาปลาโกเล็กกรอบๆนะคะ อันนี้เขาให้หมูเยอะจังเลย มีโจ๊กนะคะ เขาให้หมูเยอะ อือหือ นี่ค่ะหมูเป็นชิ้นๆนะคะมีเห็ดมีหมูมีอะไรไม่รู้นะคะเยอะแยะหมด มีตับ เป็นเห็ดค่ะเห็ดเห็ดหอม เขาจะมีเห็ดหอมให้ กินกันด้วยมากินด้วยกันนะคะ นี่ตับ นี่ตับค่ะ หมูนี่จะนอนไม่ดึกแล้วนะคะร่างกายไม่ค่อยดี กินยาเยอะก็ไม่ดี นี่ค่ะ ให้ตับให้หมูเยอะ มีเห็ด นี่ค่ะ แต่ชอบขิงเยอะ มีน้ำขิงด้วยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ปลาโกกรอบ จะเทใส่ไปในนั้นอะ ในน้ำอะค่ะ มากินด้วยกันนะคะ นี่เลย เทไปนะคะ นี่นี่แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะน่ากินไหม น่ากินนะ หมูเขาให้หมูเยอะมาก เลอเป็นหมูแล้ว ครบเครื่อง ครบเครื่องเลยค่ะ นี่ไม่ใส่เผ็ดนะคะ กินไม่ได้แล้วเผ็ด ท้องไม่ไม่ต้องการเผ็ดแล้ว นี่ค่ะ เคี้ยว เขาให้โจ๊กเยอะ เยอะหมดเลยนะให้ตกตับโอ้เพียบ นี่นะคะตับ เขาทำให้เหม็นคาวนะคะโจ๊ก บางคนทำ ข้าวก็ยังจะเป็นเม็ดๆนะคะโจ๊กนะคะ ถ้าโจ๊กจริงๆนะคะเขาต้องเคี่ยวโจ๊กนะคะให้ เนื้อละเอียดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ตับ มากินด้วยกันนะ ขิงหน่อยนะคะลบขิง เนี่ยขิงนะ ขิงเขาจะให้น้อยค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ขิงให้น้อยเห็ด ขิงขิงเราต้องขอเขานะคะบางคนก็ไม่กินขิงเขาก็ไม่ได้ให้นะคะบางคนก็ชอบขิงนะคะ มากินนี่กันได้เลยค่ะเต้าฮวย เห็นไหมปะโอ มาชิมกันได้เลยเต้าฮวย ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ให้ปลอดภัยมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในชีวิต ในครัวเรือนนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ